Happy New Year Happy New Year
ปี 2022 เธอเป็นไงบ้างคะ
เป็นปีที่หนักมากๆ โด <coughs> ยเฉพาะเรื่องส่วนตัวครอบครัวที่บ้านอะไรเงี้ยมีการสูญเสียแล้วก็มีการปล่อยมือบางอย่างไป
แล้วก็มีการตัดคลิปอยู่ด้วยนี่คือตัดคลิปไปแล้วก็พี่ก็เหมือนฟอร์สให้สัมภาษณ์ไป
ใช่ อย่า
มีเรื่องไหนที่ดีใจที่สุดเสียใจที่สุด
โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ดีใจที่สุดเหรอก็คือวันที่พี่แพรวบอกให้พี่ปล่อยมือจากกิจการเดิมที่พี่ปวดหัวมากๆพี่แพรวบอกให้พี่สามารถวางมือได้เว้ย
อืม
อันนั้นคือแบบดีใจที่เขาพูดแบบนี้กับเราจนเรากล้าที่จะทำตามความฝันและทุกวันนี้ก็ชอบมากกลายเป็นแบบพวกบ้างอ่ะ
เข้าไปตามได้ในเว็บไซต์นะคะ
ยายอ่ะพี่มีอีกช่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับอ่านหนังสือเนาะอ่ะแล้วเธออ่ะสิดีใจที่สุดของเธอคืออะไร
ดีใจที่สุดของเราเหรอ เรามองว่าเหมือนปีนี้มันเป็นการตระหนักรู้เนาะดีใจที่สุดก็น่าจะเป็นการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเลือกที่จะทำ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นจริงๆพี่เพิ่งคุยกับพี่เวลก่อนหน้านี้เหมือนพี่เดาในตัวเองหรือพี่สงสัยว่า ทำไมคนอื่นอ่ะเขามีความฝันที่เขาจะเป็นโนหนึ่งในเรื่องไหนอะไรเงี้ยแต่ตัวพี่อ่ะไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น ตัวพี่เหมือนแค่อยากให้ครอบครัวมีความสุข อยากได้กินอะไรกินอยากทำอะไรทำอะไรเงี้ยเราอยากจะมีอิสระทางด้านนั้นมันถือว่าเป็นความฝันได้ไหมอะไรเงี้ย
เอาได้ดิ
นี่แหละเราพอมัน ยอมรับแล้วมันก็รู้ ว่าตัวเองเป็นคนยังไงเนี่ยเราก็เหมือนสามารถที่จะเดินต่อไปได้แบบง่ายอ่ะเหมือนเรารู้ทางเราเห็นทางโดยที่แบบมันไม่ได้ suffer มาก
ก็เลยดีใจ
ก็ค่อนข้างที่จะแบบสุขใจไม่ทุกข์ใจใช้คำนี้ happy อ่ะ ค่อนข้าง happy ในทางที่เดินอยู่ใน part ของความรักอ่ะคือมัน happy กันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เต็มมากพี่แบบเต็มมาก เต็มมากเอาพูดถึงความรักนะก็คือ ดีอ่ะจนเราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้อีกแล้วนะในความคิดพี่นะ
มันห่วงอย่างเดียวเว้ยในปีนี้เป็นปีของสุขภาพ
จริง
ที่พอเรา34 35กันแล้วอะ เราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยแฟนเราแบบปวดหลังแฟนเราแบบฮอร์โมนสวิง
แฟนฉันปวดขาแบบจะเดินไม่ไหวเลยอ่ะ
แฟน ใช่ตัวแพรวอ่ะมีความรู้สึกกลัวว่าแบบเราจะสูญเสียกันไปอะไรเงี้ย
ใช่เรากลัวว่าเราจะจากกันไปเร็วก่อนที่เราจะรับมือกันไหว
ใช่ใน part นั้นคือสิ่งที่เรากลัวใช่แต่ถามว่าแบบเราแบบสงสัยหรือเราอะไรในแบบความรักอะไรเงี้ยเราแบบไม่มีเลย
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรากลัวนะ พี่ค่อนข้าง settle ในความรักครั้งนี้แล้วนะเหมือนแบบก็ฉันจะอยู่กับเธอไปจนแก่อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันมันก็อย่างว่านะ
ประมาณนั้น เฮ้ยเรามาพูดเลยศิลภาพความรักอะไรกันเนี่ย บอกว่าเรื่องดีใจไงจบยังอ่ะแล้วอ่ะ
อ่า ก็เนี่ยก็อันเนี้ยก็คือดีใจอะแล้วก็ใน part ที่เสียใจที่สุดอะ
ปีนี้ของพี่ก็คืออาม่าเล็กของพี่แบบเขาไปเป็นนางฟ้าแหละ
อืม อืม
ก็เสียใจที่เราต้องร่ำลาจากคนที่เรารักคนหนึ่งแล้วก็มองย้อนกลับไปก็คือเขาดูแลเรามาเยอะจริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเรายังดูแลเขาได้
อืม อืม
ไม่ดีพอแต่ก็คือต้องบอกว่าเต็มที่เท่าที่พี่ทำได้ก็คือมันไม่ได้เสียดายแหละมันก็แค่เสียใจที่เขาไม่อยู่แล้วก็ได้แต่
อืม
ใช้ชีวิตเผื่อเขาพี่แพรบอกอย่างนี้ตอนที่พี่เศร้าที่สุดเรื่องอาม่าเล็กพี่แพรบอกว่าเราก็แค่ต้องใช้ชีวิตเผื่อเขาพี่ก็เลยพี่ก็จะตั้งใจใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นเผื่อไปหน่อยแล้วกัน แล้วพี่แพรเสียใจที่สุดอะ
เราร้องไห้ซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆใน part ของ
งานบ้าน
มันไม่ใช่แค่งานว่าเว้ยเรารู้สึกว่าเราล้นกับการทำงานเหมือนเราบ้างานเกินไปจนเราเหมือนมันกัดกินเวลาแล้วก็ทุกอย่างอะไรเงี้ยสุขภาพ
ใช่ใช่
อืม
สุขภาพกายสุขภาพใจ
เอ อการหาความรู้ใหม่อะไรเงี้ยอินพุตมันน้อยมากเพราะว่ามันเหมือนมันอยากจะทำทำทำอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกเสียใจว่าทำไมกูไม่ดูแลร่างกายกูเลยอะไรประมาณนี้แล้วมันกลายเป็นว่าเราเพิ่งมารู้ว่าที่เราทำทำทำไปอ่ะบางทีมันยังไม่ถึงยอดนะเว้ยแต่มันต้องจ่ายแล้วอ่ะมันมีสิ่งที่เราต้องแลกเสมอ
มัวแต่ทำงาน อ่า ใช่
การที่เราทำงานแบบบ้าบอ
โอ้โห พี่แพรวตัดคลิปจนตากระตุก
ร่างกายเราแบบ
ขับรถจนขาแบบโอ้โหพี่แบบแพรวเธอทำทุกอย่างสุดโต่งไปจริงๆ
ใช่ อันเนี้ยก็คือเป็นอะไรที่เสียใจว่าแบบ
ไม่ได้ดูแลร่างกาย
ทำไมเราไม่ดูแลสุขภาพกายใจของเราให้มันแบบดีกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนไม่พอใจในตัวเองอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ จริงพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมขยันขนาดนี้ถ้าสมมติว่าม่าใหญ่เห็นเราทำงานได้เสี้ยวหนึ่งของเธอเขาคงดีใจแบบฉลองปิดซอยเลี้ยงแหละ
เออ เขาก็ดีใจที่ตอนนี้เธอนี่เป็นแบบนี
อ่ะทุกวันนี้เขาก็ พอได้พอได้พอ้ตัวพอตัว แล้วมีอะไร
มีเหตุการณ์ไหนที่แบบรู้สึกว่าปีนี้เราต้องจดจำเลยอะไรประมาณนี้ไหม ก็เป็น part ดีใจเสียใจเนาะ
ใช่เป็น part ดีใจเสียใจแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปีแรกที่ได้เข้าใจคำว่าการทำงานที่ชอบเป็นยังไง
อืมอืม
เมื่อก่อนจะทำเหมือน survive เนาะเอาตัวรอดหาเงินทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนปีเนี้ยเป็นปีที่ได้ลองทำในสิ่งที่ชอบจริงๆก็คือสมัยก่อนมันจะมีช็อตแรกเมื่อประมาณ
อืม
7-8 ปีที่แล้วที่ทำในสิ่งที่ชอบก็คือเริ่มทำพวกสตรีมเมอร์เกมทำ
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลายเป็นว่าเราชอบแต่มันไม่ใช่ ความชอบที่อยู่ได้ในระยะยาวกับเราอันเนี้ยแต่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้มันระยะยาวหรือเปล่านะแต่พี่ทำเรื่องเนี้ยมามากกว่า10
อืม
ปีแล้วแต่ไม่เคยแบบเอาออกมาเป็นผลงานให้ อยู่ในโลกออนไลน์นะคะตอนนี้ก็เลยเริ่มเอาเรื่องที่ชอบแบบทำมาจะ20
อืม
ปีแล้ว มาลองทำอยู่ใน YouTube ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นได้ขนาดไหนแต่เราเข้าใจเลยว่าเวลาเราทำงานในสิ่งที่เราชอบอะ
อืม
มันทำได้เรื่อยๆเลยเว้ยเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ10 ปีที่ฉันทำงานจนถึงแบบตี 2โดยที่ไม่มีใครมาสั่งไม่มี deadline มากำหนดแต่คืออยากทำแล้วก็อยากตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อใช้เวลาทำงาน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจดจำในปี2022ก็ต้องขอบคุณพี่แพรวเขาทำให้พี่กล้าที่จะหยิบความฝันนี้ที่แบบเอ้ยเราว่าเธอทำอันนี้ได้โดยที่พี่ก็ไม่คิดว่าอันนี้ทำได้หรอวะคนก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่เราก็ถ้าเราอยากแค่อยากทำตามความฝันอะมันก็
อ่า
ลองดูพี่ก็ได้ลองจริงๆแล้วก็ได้เข้าใจเลยว่าไอ้บ้าเอ้ยการทำตามความฝันเนี่ยแล้วมัน เรารู้สึกดีนะแต่ต้องบอกว่าไอ้พวกนี้พี่เตรียมการมาแล้วนะก็คือมีเงินที่จะใช้จ่ายอย่างน้อยปีหนึ่ง
ดี เราคุยกันแล้วว่าแผนมันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดอยากรู้แผนพี่เว็บเพิ่มเติมต้องเข้าไปช่องทางไหนคะ
ใช่ใช่ เว็บสเวย์ค่ะ
ขายเก่ง
อย่า ขายเก่งแฟนฉันขายเก่งแต่ยังไม่หมดแต่ถ้าหากว่าเราอยากได้เครื่องประดับหรือว่าอยากจะซื้อของขวัญให้แฟนเข้าไปดูได้ที่ร้านอะไรคะ
ลิงก์ทูลักค่ะ
สำหรับพี่นะพี่มองว่าของพี่แพรวคือเป็นอะไรที่ดี
ใช่ก็คือพี่กับพี่เว็บอะเริ่มอะไรใหม่ๆคือตัวพี่ก่อนนั้นเนี่ยก็ช่วยที่บ้านใช่ป่ะแล้วมันก็เหมือนมี question ตลอดเวลาการที่เราอะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับที่บ้านอะมันเกิดคำถามขึ้นตลอดว่า เราชอบมันจริงๆไหม
เออ
เราทำมันด้วยสิ่งที่เราเลือกเองหรือว่าคนอื่นสั่งให้เราทำ
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็พยายามทำอย่างอื่นจนเหมือนสุดท้ายอะเราได้รู้อะว่าเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่เราชอบนะแล้วมันก็เป็นอะไรที่ค้างใจว่าเราทำมันสุดแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยซึ่งในปีที่จะถึงนี้นะคะพี่จะทำให้มันสุดๆดู
อืม บางความฝันอะเราไม่กล้าลงมือทำเพราะเรากลัวไว้ว่ามันจะไม่ได้สวยงามเหมือนที่เราคิดเหมือนเราอยากจะปกป้องความฝันของเราไว้ไม่ให้มันบอบช้ำอะเรากลัวว่าถ้าสมมติว่าเราได้เดินตามความฝันเราจริงๆแล้วแต่ถ้ามันเจ็บปวดอะพอความฝันนี้มันเจ็บปวดเกินที่เราจะรับไหวอะมันก็แตกสลายก็กลายเป็นว่าเราก็อาจจะไม่เหลือความฝันเว้ย
จริง ใช
แต่มันเป็นความกลัวที่เราคิดไปเองหรือเปล่า
่
ถ้าเรายังไม่เคยลองอันนี้พี่มองว่าพี่แพรวมากระตุกตรงนี้นะว่าเฮ้ยสิ่งที่เธอฝันไว้อะมันทำได้เลยนะเว้ยตอนเนี้ยแล้วปีหน้ามีแผนว่าไงคะ
โปรเจกต์พี่กับพี่เว็บเนี่ยจะต่างกันระยะเวลาของพี่เว็บจะให้ปีหนึ่ง
ใช่
ของพี่จะให้2ปีในปีหน้าเราจะมา recap กันอีกทีว่าเอ้ย
เราไปถึงไหนละ
มันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่พี่ต้องบอกว่าอย่างของพี่เว็บอะเขาเริ่มไปสักพักแล้ว ก็ประมาณกี่เดือนละ2 เดือน
ประมาณ 2-3 เดือน
ของพี่ก็ประมาณเดือน2เดือนทุกคนอะกำลังเหมือนเพิ่งถ้าเกิดว่าอ
สตาร์ทออกพร้อมๆกัน
ยู่บนภูเขาก็คือเพิ่งเริ่มไต่เขา
ใช่ใช่
ดังนั้นอะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ ล้มลุกคลุกคลานอยู่อะ
เฮ้ยแต่ของพี่อ่ะปีหน้ามันน่าตื่นเต้นตรงนี้เว้ยว่าพี่เดินตามความฝันใช่และไอ้ฝันหนึ่งอ่ะที่อยากทำมากก็คือการตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นประธานสมาคมพ่อบ้านทอมแห่งประเทศ WP อะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบฉันอยากจะแบบลองใช้ชีวิตแบบพ่อบ้าน <laughs> คิดถึงจะซื้อผ้ากันเปื้อนซื้ออะไรแบบเดี๋ยวจะแบบสวัสดีค่ะแพรโอจุสมาอะไรเงี้ยแบบลองดูซิว่าปีหน้าถ้าพี่ว่าเป็นพ่อบ้านแบบเต็มตัวจริงๆมันจะ บ้านมันจะ
ไลฟ์สไตล์มันจะเป็นยังไง
เป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบตื่นเต้นอยู่นะก็จะเอามาอัดลงไปในช่องนี้แหละก็คอยดูอ่ะพี่เว็บเวอร์ชันเป็นพ่อบ้านสวัสดีครับเย้
เป็นว่าพวกเราสวัสดีปีใหม่
อย่าขอให้เป็นปีที่ดีขอให้คู่รักรักกันยาวนานขอให้คนที่กำลังโสดขอให้ได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนะจ๊ะ
ใช
สุขภาพแข็งแรง่ ทุกคนเนอะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปในปีหน้าบ๊ายบาย
Happy New Year นะคะ
Happy New Year
บ๊ายบาย
ชอบที่ตัวเธอต่ออยู่กับฉัน